หาแฟนให้นะ
เกาหลีเท่านั้น
เกาหลีเกาใจเหรอ
เออ
สวัสดีครับถ้าวันนี้ไม่ได้แฟนไม่กลับขอตายเลย
มาก
ถ้าวันนี้ไม่ได้แฟน
ขอตายตรงนี้ ฉันขอพูดเลยว่าฉันสาบานให้เธอต้องได้รวยหล่อใหญ่
스물한 살이에요.
อ๋อเสือนื่นหานุสั้นเดเลว ตอนนี้นะครับจ๊อบกำลังพาผู้ชายเกาหลีกลับมาบ้านพี่นานาครับ
Saran in Taiwan.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจ๊อบมีนัดกับพี่จูนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จูนจะพาผู้ชายมาจีบให้เพื่ออะไรนะพี่จูนจะพามาจีบผู้ชายให้กับผู้ชายเกาหลีในไต้หวันนะครับพี่จูนถ่ายรูปมาให้ดูสองคนกินไวน์อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าพี่จูนจะช่วยจ๊อบจิกยังไงนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาอยู่ต่อหน้าผู้ชายเราจะแบบเขินมากๆแต่ว่าก็สาธุขอให้ได้ <laughs> ตรงนี้อยู่ที่ไทเปวันวันนะครับข้ามฝั่งมาก็เจอร้านเอบีชครับ
ไม่เหมือนกัน
안 녕하 세 요 ทำไมวีน
แจกค่ะ อะไรเหรอ
แต่พี่จูนน่ารักนะเอาดี
หยุดค่ะอีทำไมต้องหน้า original ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้อง
วันนี้พี่จูนวันนี้วันนี้พี่จูนจะหาแฟนให้น้องจ๊อบไหมครับ
ใช่
หาแฟนให้นะ
เกาหลีเท่านั้น
เกาหลีเกาใจเหรอ
เกาหลีเกาใจ
แต่เกาหลีน่ารักมาก
you จะต้องได้
เอาดี
ใช่ you ต้องได้แบบซิงเกิลและ rich
ถ้าวันนี้ไม่ได้แฟนไม่กลับขอตายเลย
มากๆ
ถ้าวันนี้ไม่ได้แฟน
ขอตายตรงนี้ ฉันขอพูดเลยว่าฉันสาบานให้เธอต้องได้รวยหล่อใหญ่
ถ้าเกิดมีคนโสดที่ดูอยู่เขาจะ
ให้อีจอคนเดียว
แต่พี่จูนเราจะกลับไทยแล้วนะจอบต้องคิดถึงพี่จูนมากๆแน่ๆเลย
ฉันรักผัวฉันคนเดียวค่ะฉันรักผัวฉันคนเดียว
ต้องคิดถึงพี่จูนมากแน่ๆเลยเอาดิเอา
ยังไม่ต้องคิดถึงผัวฉันฉันไม่ของฉัน
ไม่แต่คิดถึงนะเอาดี
ฉันรักผัวฉันค่ะ คนเดียวเท่านั้น
อยากได้เกาหลีสองคนนี้
ได้เลยฉันให้เธอ
คนไหนน่ารักกว่า
สองคนเลยเธอครบสองจะเลือกทำไมในเมื่อได้สองคน
ไม่ติดเลยแต่ไม่เลือกใช่ทำไมเราต้องเลือกถูกไหม
ถูกต้องในเมื่ออยู่ได้สองคน
เออ แต่คนซ้ายก็ได้นะคนขวาก็น่ารัก
เอาไม่ต้องหลอกมากรวยเยอะๆใช่อ่ะเห็นปะไอ้ก็หาย
แต่สองคนน่ารักมาแล้วเนี่ยเออโอเค เออ可以跟泰国人สวัสดีค่ะ吗
เพจเพจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ啊可以介绍一下吗？介绍就是啊叫什么名字呢？
Introduce 뭐?
啊对对对，韩文也可以，中文也可以。
啊，我我先我先啊，제 이름은 최현민입니다.
啊叫什么名字这样？
สวัสดีค่ะ
啊，
저는 이도경입니다.
那小女，
对对对，
啊教教我一下怎么讲？
저 는 민즈
小女，저는 사란
입니
입니다.
입 니다。啊，如果我想说那个我你几岁？
다. 아, 你几岁啊？나이가 몇 살이에요?
几几岁？哪一个磨山也有？
어, 저는 서른네 살이에요.三十四岁。
你呢？
저는 스물한 살이에요.
哦，저는 한산 내래요。一样吗？
Liar, liar.
ตอนนี้คือแบบว่าเมามากนะครับ เมาแบบเมามาก แล้วก็ ไม่กล้าอัด
two thousand.
two thousand อ๋อน่า二十
เออ แฟน
二十一岁。
哇，二十一岁，我呢？二十岁，二十岁。
twenty one
二十岁
ตอแหลดอก
弟弟。
ไม่ใช่โอป้า不是欧巴，就是同生，
ไม่รู้อ่ะดิว
同生，我是同生。
So important,
真的东星，
important,
동생
นี่来台湾多久？
三个月。
三个月了。
สามเดือน
哦，三个月可以讲中文这么好吗？
可以比
我我觉得一点。
하나, 둘, 셋.
all over the world government
สวัสดีค่
เอ้ย
don't
ะ
สวัสดีค่ะ Say hi ค่ะ Say hi 你好
เมา ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างพี่จูน
หลอกได้เท่าที่หลอกได้
พี่จูนเมาค่ะเจ้าซัง
I am ground. What is name?
你开始了。
Elephant.
Snake
Snake 三。
snake snake snake
你不帮我啊，漂亮的小姐啊，你帮我。
โอ้เออสรุปก็คือตอนนี้คือแบบว่าเมามากนะครับ แล้วก็กำลังจะพี่นาว่าไงนะ
ไปดื่มต่อที่บ้าน
ไปกินต่อที่บ้านพี่นาฮาวานนะ สนุกมากแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ที่ไหน อีหลิงอีตอนนี้นะครับกำลังพาคนไต้หวันไปต่อที่บ้านพี่นานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เล่นเกมสนุกมากแล้วก็แบบว่าคุยถูกคอนะครับ แล้วก็นางก็แบบว่าน่ารักแต่ว่า <laughs> ไปกันต่อครับ คืนนี้ไม่มีหยุดพรุ่งนี้มีทำงาน <laughs> อยากกินมาก <laughs> เราเล่นเล่นเป็นเพื่อนกันอือ โอ้ โอ้ โอ้ยมันใหญ่นะหนูว่า เมื่อกี้นี้เราถึงบ้านแล้วเราก็ซื้อไวน์ขึ้นไปแล้วสองขวด คือพวกนางเนี่ยมีเรียนภาษาจีนพรุ่งนี้เหมือนกันตอนบ่ายสองแต่ว่าจ็อบเนี่ยมีทำงานตอนแปดโมงเช้าก็เออสู้ๆนะสลานถ้าเกิดเธอทำได้ก็คือเธอทำได้ ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีที่ขายเปิดขวดไวน์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือได้ที่เปิดขวดไวน์นะครับ多少钱呢？啊，二十，啊，九十九，好好。
台大、师大。
在那个师大读中文，但是在那个北科大เออคือเมื่อกี้นะครับ คุยกับคนไต้หวันแล้วเขาก็พูดถึงว่าแบบว่าเราจบจาก北科大เหรอ แล้วเขาก็ถามว่ารู้จักแบบว่าพระพรหมสี่หน้าไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คุยไปเรื่อยอีดอกกูก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะแต่กูก็ออกมาเลย <laughs> เพราะฟังไม่เข้าใจ很赞เออ很厉害เออโอ้โหแถบบ้านแถบบ้าน 안녕하세요可以可以跟泰国人讲韩文啊。
안녕하세요. 저는 한국인입니다.你好，我是韩国人。 어, 안녕하세요.
안녕하세요。
어, 안녕。
你跟泰国人如果是好吃的话，好吃。
好吃。
อยากให้คนไต้หวันหยิบออกมานะ可以吗？很热吗？很热吗？
哦，没问题。
啊，还好吗？哇，很好吗？
对啊，因为我老了，
啊，
我最老了。
如果你喝呢，怎么样？啊，我不要给，我不要给，了，这这这这个啊，ดูละ
你有你有听过吗？
啦啦啦啦啦啦
嗯，这个好吃吗？那好吃啊，好吃。
ใช่ไหม คือแบบว่าเมามากไม่ไหวแต่ว่าตอนนี้คนคนเกาหลีก็คือ ร้องเพลงเกาหลีแบบไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย Good night 明天我上班了มึง คือ สนุกมากแต่ว่าพรุ่งนี้กูอะทำงานก็เลยรอคนเกาหลีมาเล่าให้ฟังว่าเป็นไงบ้าง 안녕하세요
안녕하세요。
嗯你好吗
我好，
真的
嗯，
你好吗
我真的好。
我们都喝醉了
醉了，醉了，<laughs> 哦，醉了。
醉了吗โอ้โหมึงทุกคนคือตอนนี้กูแบบว่า โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนนะครับคือตอนนี้จอบแบบพูดอะไรมากไม่ได้แล้วคือแบบว่าจอบเมามากแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าประมาณแปดโมงเช้าแล้วคือพี่จูนกับพี่นาก็กลับบ้านทุกคนไปหมดแล้วแล้วจอบก็กำลังกลับบ้านเหมือนกันแล้วคือตอนนี้คือแบบเหลืออยู่แค่จอบคนเดียวที่กำลังกลับบ้านแล้วก็ อีเกาหลีสองคนน่ะก็คือน่ารักมากก็คือไม่ไหวแล้วก็คือตอนนี้ขอทุกคนกลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วก็พี่จูนกำลังกลับประเทศไทยตอนเดือนมิถุนายนนะครับก็ถ้าสมมติว่าตอนนี้คืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่าขอกลับบ้านก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปหน้าครับตอนนี้คืออยู่ตรงไหนในไทเปก็ไม่รู้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ